สวัสดีครับผมแบงค์ NETA มิสเตอร์ดัมนะครับวันนี้เราอยู่ที่สาขารังสิตปทุมธานีที่เราประจำอยู่ทุกวันนะครับแต่วันนี้เป็นวันที่เซอร์ไพรส์มากแล้วก็ดีใจมากนะครับรถมาส่งแล้วนะครับนี่ ข้างหลังนะครับข้างหลังเนี่ยมีสามคันนะครับแต่ข้างๆกล้องเนี่ยมีคันหนึ่งนะครับรถลงทั้งหมดสี่คันด้วยกันนะครับเป็นรถ test drive หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นรถโชว์หรือว่า display เนี่ยสามนะครับก็มีสีขาวที่เป็นรถ test drive นะครับมีสีเขียวสีเทาแล้วก็สีฟ้านะครับที่เป็นรถโชว์ให้ลูกค้าได้เห็นตอนนี้เรามีรถเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ลูกค้าท่านไหนอยากจะมา test drive อยากจะมาทดสอบรถอยากจะมาทดสอบรถที่เป็นช่วงล่างที่พร้อมส่งมอบจริงๆนะครับมาที่สาขารังสิตปทุมธานีของเราได้เลยนะครับโดยติดต่อมาที่แบงค์ได้เลยนะครับ NETA มิสเตอร์ดัมนะครับโอเคเดี๋ยวเราย้ายรถเข้าไปข้างในกันนิดนึงเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นสีของรถอย่างชัดเจนว่าเรามีสีอะไรกันบ้างครับผม โอเคครับตอนนี้เราย้ายมาอยู่ข้างในกันแล้วนะครับย้ายรถเข้ามาให้ทุกคนเห็นสีได้อย่างชัดเจนเดี๋ยวเราพาดูกันเลยนะครับด้านหลังนะครับมีทั้งหมดสี่คันด้วยกันนะครับตอนนี้เราเรียงนะครับฟ้าเทาเขียวแล้วก็ขาวนะครับเราเริ่มจากคันด้านซ้ายของซ้ายมือของแบงก์ก่อนแล้วกันนะครับอาจจะเป็นขวามือของทุกท่านนะครับคันนี้เป็นสีขาว นะครับชื่อภาษาอังกฤษขออนุญาตไม่พูดแล้วกันนะครับเพราะว่าดึกแล้วอาจจะจำผิดจำถูกนะครับก็ คันนี้นะครับเป็นสีขาวที่ทุกท่านนะครับส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะจองสีขาวกับสีเทานะครับแล้วก็จะเป็นสีพาสเทลนะครับอย่างสีเขียวนะครับดูสีขาวกันก่อนขาวสวยยังไงนะครับแน่นอนรถสีขาวนะครับมีซุ้มล้อสีดำนะครับแล้วก็จะมีตัวล้อที่เป็นสีเทานะครับอันนี้ก็สวยแบบเขาเรียกว่าไงอะ เรียบหรูนะครับเรียบหรูนะครับ คันต่อมานะครับเป็นสีเขียวหรือว่าฟ้าเซรามิก นะครับคันนี้ลูกค้าก็ให้ความนิยมมากสำหรับลูกค้ารถไฟฟ้านะครับก็ต้องการสีพาสเทลแบบนี้นะครับแน่นอนสีเขียวเป็นอันดับหนึ่งของการจองในสีพาสเทลนะครับ ก็สีเขียวนะครับก็จะอมฟ้าเล็กๆนะครับมีประกายมุก นะครับแน่นอนนะครับแล้วก็ตัดด้วยแน่นอนตัดด้วยเทาสีพาสเทลตัดด้วยสีเทา standard แบบนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็สีเทานะครับอันนี้ก็ยอดฮิตสำหรับลูกค้าคุณผู้ชายนะครับที่ต้องการขับรถไฟฟ้าแต่ว่าไม่ได้อยากได้แบบสีขาวที่แบบเลอะง่ายๆนะครับหรือว่าสีพาสเทลหวานๆนะครับก็สีเทา นะครับสีเทาก็ออกแบบมาได้สวยงามนะครับเป็นสีเทาในเฉดที่เป็นเทาม่วงนะครับเวลาเจอแสงในช่วงตอนกลางวันเนี่ยก็เป็นสีเทาม่วงเวลาเจอแสงที่เป็นโคมไฟนะครับสีส้มนะครับตัวรถก็จะเป็นเทาน้ำตาลนะครับแต่ถ้าจอดมืดๆอย่างนี้แน่นอนเทานะครับมีมุกด้วยนะครับ ก็ตัดกับล้อเทาแล้วก็ตัวนี้นะครับที่เป็นสีดำ นะครับในสีสุดท้ายที่มาส่งวันนี้นะครับก็จะเป็นสีฟ้า นะครับลูกค้าสาขารังสิตปทุมธานีที่มา test drive ก่อนหน้านี้นะครับก็จะได้เห็นสีฟ้าอย่างคันนี้บ้างแล้วนะครับวันนี้เราพามาดูอีกทีนะครับสีฟ้านะครับรักโลกนะครับสื่อสารแบบนี้แล้วกันนะครับรักโลกก็เป็นสีฟ้านะครับตัดด้วยโทนดำแน่นอนทุก ทุกคันนะครับตัดด้วยสีโทนดำก็สวยมากๆนะครับขาดสีหนึ่งตอนนี้ก็คือสีชมพูนะครับสีชมพูก็จะเหมาะกับลูกค้าคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายสายแบ๊วนิดนึงนะครับก็จะเป็นสีชมพูสีชมพูนมนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับอย่างที่แบงค์บอกเรามีรถเป็นของตัวเองแล้วนะครับเชิญลูกค้าทุกท่านที่สะดวกเข้ามา test drive นะครับที่สาขารังสิตปทุมธานีนะครับสามารถติดต่อแบงค์มาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยไม่ว่าจะเป็น Line แอดนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ Facebook หรือ YouTube นะครับก็สามารถติดต่อแบงค์มาได้เลยนะครับถ้าใครอยากลองรถที่เป็นสเปคพร้อมส่งมอบจริงๆแนะนำมาที่เราเลยนะครับบางที่ก็ยังต้องยืมรถอยู่นะครับเป็นรถที่ยืมมาจากทาง NETA Thailand นะครับซึ่งเป็นช่วงล่างแรกนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาปรับอะไรมาบ้างนะครับก็วันนี้ได้เห็นตัวรถตัวจริงนะครับก็ยังไม่ได้มีโอกาส test drive เลยนะครับเดี๋ยววันหลังเราจะมา ดูกันนะครับว่า test drive แล้วจะต่างกับรถที่เคยมาก่อนหน้านี้ไหมนะครับก็วันนี้นะครับฝากด้วยนะครับสำหรับเพจ NETA มิสเตอร์ดัมนะครับแล้วก็แบงค์นะครับที่ปรึกษาการขายสาขารังสิตปทุมธานีนะครับอยากซื้อรถ NETA อยากทดสอบรถ NETA นะครับอย่าลืมมาหาแบงค์นะครับผมสำหรับวันนี้แบงค์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ